สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องปินอาราวจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซิดนีย์อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะปินจะมาเล่าในเรื่องของ หมีโคล่า วันนี้นะคะปินจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงน่ารักประจำออสเตรเลียนะคะ ก็คือ จิงโจ้และก็หมีโคล่าค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงน้องหมีโคล่าก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งไป ดูน้องมาแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นมากก็เลยอยากจะแบบมาแชร์นะคะ มาเล่าให้ฟังว่าเออน้องเป็นยังไงเจออะไรบ้างนะคะเลยก่อนที่จะไปดูน้องหมีโคล่าเนี่ยอยากจะมาเล่าความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหมีโคล่านะคะ เออไม่สิ จริงๆแล้วนะคะ บ้านเราเนี่ยเรียกหมีโคล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หมีโคล่าไม่ใช่หมีนะคะ เป็นหมีโคล่า คือโคอาล่าแค่หน้าเหมือนหมี เขาก็เลยเรียกว่าเป็นหมีโคล่า แต่ที่นี่เขาก็ใช้คำว่าโคอาล่า โคอาล่า โคอาล่าไปเลยนะ โคอาล่านะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ อย่างเช่นพวกเอ่อของฝากต่างๆ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นมีทั้งจิงโจ้แล้วก็โคอาล่านะคะ แล้วก็จะมีโอเปร่าเฮาส์อย่างเงี้ย เขาก็จะนิยมเอามาทำเป็นตุ๊กตาเป็นของฝากเอาไปฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือมาจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะหมีโคอาล่านะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือการนอนนะคะ ส่วนอีกที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการกินนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักที่เป็นมิตรต่อสังคมและสัตว์สัตว์โลกมาก ส่วนลักษณะของน้องนะคะ น้องจะเป็นลักษณะคล้ายหมีนะคะ แล้วก็หน้าใหญ่ แล้วก็หูเนี่ยก็จะแบบปุกปุยน่ารักนะคะ แล้วก็ตัวขนาดก็จะแบบพอดี อุ้มแบบอุ้มกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะชอบเกาะอยู่ตามต้นไม้ แล้วก็หลับอยู่ตามต้น
สมัยก่อนนะคะเขาก็จะใช้ขนน้องเนี่ยนะคะมาเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้าแต่หลังๆเนี่ยหมีโคล่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการขยายเมืองทำให้น้องเนี่ยไม่มีที่อยู่ในป่านะคะและส่วนหนึ่งก็คือ
เรื่องของไฟป่าออสเตรเลียด้วยนะคะ ทำให้ตอนนี้โคอาล่าเริ่มสูญพันธุ์แล้วในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะคะ เขาก็เลยประกาศว่าห้ามล่าโคอาล่าค่ะนะคะ กินใบยูคาลิปตัส ซึ่งใบยูคาลิปตัสเนี่ย สัตว์อื่นอ่ะจะกินไม่ได้ เพราะว่ามันมีพิษและมันก็เหนียวมากนะคะ แต่ว่าโคอาล่ากินได้เพราะว่า
เขามีกระเพาะแบบพิเศษสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็ไม่ส่งผลต่อโคอาล่านะคะเวลากินนี่คือใบมันเหนียวทำให้แบบเคี้ยวแบบเยอะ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 มาก
ต่อไปนะคะ หลังจากที่รู้ข้อมูลหมีโคอาล่าแล้วนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชม บรรยากาศที่เราไป ดูโคอาล่ากันนะคะ สวนสัตว์ที่ซิดนีย์นะคะ หลายที่มากเลยนะคะ มีโคอาล่าหมดนะคะ แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีกี่ตัวเนี่ยก็แล้วแต่นะ
สิ่งสำคัญเลยนะคะตอนนี้นะ ทางออสเตรเลียเขาไม่อนุญาตให้อุ้มแล้วก็กอดแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับหมีโคอาล่าหรือว่าสัมผัสใดๆแล้วนะคะซึ่งแบบน่าเสียใจมากนะคะ
เป็นโคอาล่า park นะคะ ซึ่งโคอาล่า park เนี่ยอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ มีตอนที่ไปมีโคอาล่าประมาณแค่ สาม ตัวเอง ซึ่งแบบ ซึ่งแบบว่าเสียใจมากเลยนะว่ามันจะมีเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็ได้ภาพสวยๆมาอยู่นะคะ เดี๋ยว ถ้าไปชมในคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ โคอาล่า Park แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ก็คือสามารถจอดรถได้ฟรีนะคะสำหรับ parking เดี๋ยวเราจะ ตรงไปข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โคอาล่า Park ข้างหลังเรานี้นะคะ ก็จะเห็นสีเหลืองๆอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ไอตรงที่มาเนี่ยเราสามารถอะมาซื้อ ticket ที่ข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีรอบการแสดงต่างๆเป็นเวลาไม่เหมือนกันนะคะ เป็นโคอาล่า presentation นะคะ ก็ ดูตามในเว็บไซต์แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ประมาณ บ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันตาม นี่นะคะเราก็เจอหนึ่งตัวแล้วนะคะ มันอยู่เกาะอยู่บนต้นไม้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นี่นี่เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม เห็นน้องไหมว้า อยากจะอุ้มมันมากเลยอะแต่ว่าแบบ แต่ว่ามันอุ้มไม่ได้อะแล้วก็มีตรงนั้นด้วยนะคะพุ่มไม้อ้า <laughs> เห็นเราไหมน่ะ คือเขากำลังโพสท่าถ่ายรูปนะคะไม่ได้เกาะต้นไม้นะคะ ข้างหลังนะคะ น้องกำลังกินใบยูคาลิปตัสอยู่นะคะ เคี้ยวอยู่ เงียบเงียบเงียบ หลังจากที่นอนมานานน้องก็ หิวนะคะ แล้วก็กิน นอนแล้วก็กิน
Diseases to us, we can pass diseases to animals. It can also stress them out um, a lot. Fluff is known to bite. He tried to bite me this morning, so diseases to us, we can pass diseases to animals. It can also stress them out um, a lot. Fluff is known to bite. He tried to bite me this morning, so.
ยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่ไปดูโคอาล่านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ เพราะว่าน้องก็จะแบบไต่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 ลงมาหาด้วยนะตอนนั้นนะแบบว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าแบบเราบอกว่าเอ้ยลงมาลงมาลงมาอย่างเงี้ยไต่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 ลงมาส่วนอีกตัวนึงนั้นหลับสนิทไม่ยอมคุยไม่ยอมทำอะไรด้วยเลยนะ ก็อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะมาเล่าให้ฟังอยากจะมาแชร์นะคะ ใครที่อยากเจอโคอาล่าตัวจริงนะคะ หรือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถ้ามาที่ออสเตรเลียนะคะ จะต้องได้เจอโคอาล่านะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะ enjoy สนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาออสเตรเลียนะคะ ก็อย่าลืม มาดูโคอาล่าด้วยค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพจ PinAround ให้ด้วยนะคะ แล้วจะมา อัปเดตคลิปดีๆ เกี่ยวกับซิดนีย์ออสเตรเลียให้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย